สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่มาที่ จตุจักรครับผม
น้ำเปล่าขวดเล็กขวดนึง
อาจจะไม่เห็นป้ายเต็มๆ เพราะว่าเราอยู่ข้างใน นี่เราก็ซื้อข้าวแล้วผม
ข้าวกุ้งลงไปตรงนี้จะลง
น้ำอะไรมีM100อยู่ด้วยเนี่ย กินแล้วมีแรงขึ้นมาทันทีเลย นี่ถ้าบวกกับปีโป้นี่ พลังจ้าเลยนะ แล้วก็มีเครื่องดื่มเรดดี้ด้วย ไม่ใช่เรดดี้เมียวิดีเซลนะครับ เมื่อกี้พักคลิปไปแป๊บหนึ่งครับเพราะว่ามีคนโทรมา เฮ้ย เปิดปะวะ มีซูชินี่ด้วย สภาพอากาศมาอีกแล้ว รีบซื้อรีบกลับ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นประเด็น นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยขนม ก็เลยเก็บเย็นตู้เย็น โอ้ขนม น่ากินมากเลยครับ ห่อละ35 บาท เฮ้ย ข้าวยำข้าวหมู มีเคฟด้วย ขนมจีนบีบเส้นสด เมื่อกี้ผมเกือบอ่านเป็นขนมจีนด้นสดแล้วครับ ของอร่อยครับแต่ ราคา เขาทำโต๊ะล้นออกมาด้านนอกครับเพราะว่าข้างใน ไม่มีที่จะนั่ง เฮ้ยมีหัวสิงโตอยู่ด้วย
ชอบตัวเองว่ารักที่อยู่กับเธอ รักชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน ชอบว่ารักที่เรามีกัน ชอบที่ฉันนั้นได้รักเธอ
นี่ มีรถกระบะมาด้วยครับ Ford Ranger
ชอบตัว
มีรถกระบะ Ford Ranger ครับผม
เองว่ารักที่อยู่กับเธอ
ส่วนลด 100,000
รักชอบ เธอ
แล้วก็ เขากำลังร้องเพลงอยู่นะครับ นานแล้ว
อยากรักเธอ โลกฉันก็ได้ ที่มืดมน เท่าไร ตรงนี้ ยังสดใส เพราะมีเธอ ไม่มีคนใดที่เธอ
มีรถฟอร์ดด้วย
เธอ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 
นี่ด้วยตัวธรรมดา ไอ้นั่นน่าจะตัววิกเตอร์ 100,000 มีตาไฟแบบนี้ด้วย อาคารสามมุก อีแหลกอีกแล้วครับผม เฮ้ย นี่ไง ลาบหมูทอด เอาอันหนึ่ง
นี่กล่องเท่าไหร่คะ
นี่ครับลาบหมูทอด ยังจำกันได้ไหมครับ ตอนที่ ยังอยู่ในขนมเล อยู่ใน ขนมเลผมเคยกินอยู่ เนี่ยเดินลัดคน เฮ้ย มีเทอร์โบด้วยว่ะ รุ่น XLS 5 นาทีแล้วเราต้อง เอาให้เต็ม ยังซูแม็ก คลาย ผมก็นึกว่ายางแม็กซิ่งเอ้ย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  คุณจะมาตีหัวผมไม่ได้นะ โอ้ไฟ ใหม่ครับผมมีไอ้นี่เข้ามา หน้าใหม่ พอหน้า รุ่นใหม่ อันนี้อัปเกรดเข้ามาใหม่ครับเป็นกระจังหน้าใหม่ น่าจะเป็นบังลมใหม่ อันนั้นจะเป็นตัวธรรมดา ตัวธรรมดาก็จะมีโลโก้ฟอร์ด โลโก้ฟอร์ดจะเป็น มึงเอ้ยโฟกัส ต้องเอานิ้วออกไปไกล ถ้าชี้ใกล้ๆนี่ อันนี้นะเป็นตัวท็อป ตัวท็อป ถ้าตัวท็อปกระจังมันจะเปลี่ยน ฟอร์ดเทสไดซะด้วย มันใช่อย่างที่ฉันคิดหรือเปล่ามัน B1 คุมมาด้วย เฮ้ย มาแล้ว ต้องรีบกลับนะเว้ย นี่ของเก่าของเก่าก็จะเป็น บังลมธรรมดาครับมีโลโก้ฟอร์ดมาด้วย ของใหม่มันจะ แปลกไปหน่อยครับ โอ้ตัวธรรมดา ไอติมนมสด ร้านสปาร้านรองเท้าแตะขายปกติ ต้องรีบถ่ายรีบกลับนะครับ มันเหมือน คล้ายกับรถเจ้านายบริษัทผมหรือเปล่า เนี่ยไฟท้ายก็เปลี่ยน ไฟท้ายก็เปลี่ยนไปครับ คันโน้นก็เป็นไฟธรรมดา ป้ายแดงนะ รับดอกเบี้ยพิเศษ ท็อปคาร์กรุ๊ป มีซอยกลับด้วย โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นโซน สังฆทานพระโซน พระเครื่องครับ โซน ตุ๊กตา
พูดความจริง
ตุ๊กตาแล้วไงผมจะซื้อมาทำพิธี ผมจะทำพิธีมาเสกคุณใสใส่คุณ มีไหมเนี่ย มีไหมเนี่ยคุณใสอะแต่งงานเนี่ย ไม่น่าจะมีมั้ง คุณใสอะคุณใสน่าจะเป็น <laughs> ปักลูกปักลอย หรือฝังลูกฝังลอยอะไรก็ไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูก โอเคครับเดี๋ยว พักคลิปเพียงเท่านี้แหละถึงจะไม่ถึง10 นาทีก็ตาม ลืมได้คงลืมไปนานแล้วกูไม่ลืมครับ ถึงจะลืม แต่ยังไงปมในอดีต ก็ไม่ลืมอยู่ดี เกยติ
ได้ค่ะ แก้วของแท้นะจ๊ะ เลือกดูได้ค่ะ เลือกดูได้จ้า
เยติ
ดูได้นะคะเลือกดูได้นะจ๊ะ
แก้วละ80
ลองดูได้ค่ะ50 บาทเองค่ะดูได้นะจ๊ะมีหลายแบบหลายลายนะจ๊ะแก้วก็มีหลายแบบนะจ๊ะ มีหลายทรงค่ะมีหลายแบบ หลายราคาหลายแบบดูได้ค่ะ50 บาทจ้า นี่เก็บความเย็นได้นะคะ
อันนี้สวยนะ
อันนี้ทรงจะสูงกว่าจุ
จุได้เยอะหน่อย
อืม
จุได้มากกว่า
อืม
ดูได้ค่ะ
แต่นี่มีที่หิ้ว
ได้เลยจ้า
อืม
แต่ละแบบไม่เหมือนกัน
ดูได้ค่ะ50 บาทเองนะจ๊ะ
เกียวติครับผม โอ้ ว่าแต่ซื้อมาเก็บไว้อยู่ครับ
เรามากตอนเนี้ย ใช่ไหม
เวที ตั้งคอนเสิร์ตได้ เวทีเอาไว้ตั้งคอนเสิร์ตได้ครับผม เมื่อหลายเดือนก่อนเขามาจัด คอนเสิร์ต บริเวณนี้นะบริเวณลานจอดรถ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันพัฒหน้านะครับเดี๋ยวผมจะ ไปไหนเดี๋ยวถ่ายให้ชมค่อย ให้ชมนะครับผม ถึงอาจจะ ไม่มีอะไรดีก็ตาม โอเคครับผม